สวัสดีจ้า เนี่ยก็มาถ่ายให้เบิ่ง อีกเนาะ อัน พ่ออัน ปอกับปู ปนคุมหลังบ้านกับน้องปาม
ของแท้ตัวดิป่ะ
น้องปามอาผู้
เออจะไปจ้างคนงานเหรอได้หนิมันรู้นี่
ทีมสร้าง
ธุรกิจครอบครัวนี่ หวานหรอบ่
ทีมสร้างทีมสร้างเฮ็ดทั้งหลังบ้าน
ซื้อปุ๋ยหวานมาใส่แน่
ขางทั้งพุ่นแล้วแล้วขางแดนล้านค่าแล้วแล้วยังขางนี่
โอ้ยยังไปจ้างคนนั้นคนงานน่ะ
ก็ยังว่าบ่ได้จ้างแล้วพนักงานวันนี้เพราะว่าธุรกิจครอบครัวแล้วนี่
ก็ได้พอแล้วนี่
ยี่สิบมื้อพอดีร้านข่อยจอย
โอ้ยยังกล้วยสิเลี้ยงนะพี่ใหญ่
ข้ามสร้าง บ่ได้เด้
<laughs> สุกปูลงขุมนี่พอดีเลยพอดีถ่วมขุม
สองสร้างไปขึ้นไปได้เลย
โอ้ยบ่ได้เนี่ย แต่นี่ยังวันถึงเลยนี่
ใส่เลิกซ้ำใดยังบ่หอดอยู่
โอ้ บัว
แป๊ดยังบ่หอดอยู่ บ่หอดแบบบ่ได้แบบท่านได้แบบมัน
ฮอดดินดากพุ่นแหละ
เอาบ่ได้
ดินดาดดินดาด
เบิ่งเพื่อนหน้าบักแขวลงไป กุละ
ดินดาด
เบิดแล้วบ่พอแล้วบ่ ได้ยัง
<laughs>
ขึ้นมา
น้องปามว่าอันเว้าเล่นกับอาเพิ่นว่าขุมละร้อยว่าซั่นลงสามเทื่อยังบ่ถึงอยู่ ยังบ่ถึงเขตถึงเกณฑ์มันอยู่
เป็นมองเขาทางน้ำว่า
นี่มาเถอะเน็ตเน็ตเน็ตมาเถิด มาลง เอา
น้องตักปูเป็นคนคน ร้านเป็นคนตัก
มึงคง ป่านมันเคยเฮ็ดเวียก
มันบ่ได้เฮ็ดถึงแล้วเริ่มสั้นอีกแล้วปูมือน่ะ
เมียอย่างนี้
พ่อ อันเจ้าเสร็จแล้วเจ้าพักจักอันนั้นเด้อ บ่แม่นเสร็จแล้วเลยไปอาบน้ำได้ที่ที่สโตกกินเจ้าเด้ โลกห้อนนั่น ที่สโตกที่สเต็กอันนั้นน่ะ
เอาคนมันเบิดเลยเออ เออ เน็ต เอาคนเบิดก็จักสิถึงบ่ถึงเฮาสิเร็วลงอีกกูกว่า อะไร
ส่วนไปพุ่นกับพ่ออัน พ่อ
ก็อยู่กับซอยอยู่เว้ย
ฮือขึ้น เพราะว่าต้องฟังเขามาทางในอันพี่จักหน่อยยาสิบ่เอาไปไกลหัวเขาสิยับเขาดินเจ้าของ เฮ็ดเป็นแถวไป
อืม ประกัน เขาเป็น
เอาคือเสียง
บ่อยู่เฮือนนี่หมดเด้อนี่ มาหาบ่อยู่ เออ เจ้าสิว่าไปใส่แต่ว่าถ้าบ่อยู่เฮือนนี่หมด
อีหยัง
ลิ้นปีเพิ่นเด้ เจ้าอยู่เฝ้าได้
เออ
หมดแดงดูเชื่อกันป้าเจ้าอยู่ห้างพ่อพูด
มดแดงเขาก็บ่ย่านหรอกนะเอ้ย
ทั่วพุ่มเดียวหญ้ากำลังซักอันนี้ขึ้น โอ้มามั่งต้นบักนาวอีกแล้วเนาะนี่ ต้นดอกไม้เอาออกที่ได้เอาอัน ทางใส่ เอาคือเพลงล่ะเพลงทางใดล่ะผู้
อันซานเจ้า
เอานี่มารับเดี๋ยวตีมันบ่ติดบ่ล่ะ เอาติดบ่ติดติดบ่ติดก็ส่งไป
มันมีแต่ดนตรีซื่อๆ เสียงดนตรีเขา
ให้อาแคท
อีหล่าหันเด้ถุงมืออาเอาวางไว้อยู่ถังน่ะเออ น่ะถุงมืออาเอาวางไว้อยู่ถัง กำลังเก็บก้อนอิฐอยู่
อืม
หนูกันว่าหนูจับขี้เข็บเนาะบอกว่าอายค่ะขี้เข็บไปได้ตัวนึงหนูก็ทิ้งไว้หนูก็เรียนก็หนูก็บอกว่าขี้เข็บเนาะ
อืม เทลิ้นฝนตกมาใส่ข้าวหนึ่ง ลิ้นตีนเสาก็เลยสร้างอันสร้างหยุดให้เฮ็ดเครื่องมือ บัดนี้มีแต่ครอบครัวเฮ็ดเอาสามสี่คน ส่วนย่ากับแม่นขาดีย่าก็สิก้นอยู่ย่าขาบ่ดีย่าอยากก้นอยู่เขาบ่ให้ก้น แต่ย่าก็ยังลากขาอยู่เขาว่า
น้องด้วยนะระวังน้องตกหลุมนะ
แห้งแล้งคักพี่น้องเอ้ย งัวควายบ่มีหญ้าจอย ตัวร่มก็ร่มไปตัวบ่ร่มก็กินอยู่ แห้งแล้งคัก ว่าฝนตกมาตกตกเมิดอ้อมหน้าอ้อมหลังบ้านสวนบ่ตกลิ้นมาว่าหันว่าสิตกแห้งก็บ่ตก พอดีลิ้นดินไล่
ยายเขาว่าบ่เฮ็ดเวียกเนี่ยบ่รู้พุ่นนะ รู้บ่โอ้ย โอ้กะสิสาตัวขาวอากลากอยู่
น้องเคสเล่นดินคักค่ะ
โอ้ย
กำใส่หัวเจ้าของบ่
ใส่ปากค่ะแล้วแม่โอ้ยใส่ตาหลับตาด้วย
เข้าตาเด้อ
อย่ากินมันกินไม่ได้ลูกมันกินไม่ได้
เกิดได้ตัดไปกินสองรอบ
ได้กินสองสามนอแล้วตัดออกจงไว้ลำเดียวหั่นละ เออตัดออกโลดสัตว์เดี๋ยวมันโป่งขึ้นไหม มันโป่งขึ้นไหม สูบมะเร็งอีกแล้วป่ะ
อืม
คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเออมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีก เฮ็ดความ ถ่ายเบิ่งความเคลื่อนไหวว่าเฮ็ดไปฮอดไส ก็อยากซ่าอยู่ดอกพี่น้องมันกลยาก แต่ว่าเลาะมานี่มันกลง่ายอยู่เป็นเป็นดินทรายแต่ขึ้นไปน้ำขางทั้งพออันมันหนาไปพุ่นมันสิเป็นดินเหนียว ดินเหนียวเป็นขี้หินเนาะโลกมันก็สิอันนั้นอยู่ มันก็สิแข็งอยู่ นี่น้ำมันไหลลงมานี่เลยยังง่ายได้เอาอิฐมาตันไว้ อีปู น้องปาล์ม ปิดคลิปให้แม่แน่
บ่มีเสีย
มันมีเสียงน้องปาล์มเป็นหวัดลงคอ สวัสดีจ้า